อ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เราก็พบกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ทุกคน มานี่หน่อยเรามีอะไรจะให้
อะไรเหรอ แอมวันนี้ทำไมนายเก่งจัง ตอบคำถามผู้ได้ทุกคำถามเลย
มีเคล็ดลับอะไรอ่ะบอกพวกเราหน่อยสิอย่าเก็บไว้คนเดียวพวกเราก็อยากเรียนเก่งเหมือนนายนะ
ก็ไม่มีอะไรหรอกเราแค่ใช้เจ้านี่ไงล่ะ มันทำให้เราอ่านหนังสือได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอน จึงทำให้เราเรียนเก่งขึ้นยังไงล่ะ
แล้วมันคืออะไรนะแอม
ยาบ้าไงเอาแจกเพื่อนทุกคนเลยเวลาอ่านหนังสือจะได้ไม่ง่วง ทุกคนจะได้เรียนเก่งเหมือนเรายังไงล่ะ
จริงเหรอแอมมันจะช่วยได้จริงๆเหรอ
แอมนายคิดอะไรอยู่น่ะมันอันตรายมากนะในยาบ้ามีแอมเฟตามีนมันทำให้ร่างกายตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเข้าสู่ร่างกายมากๆแล้วแล้วก็อาจมีผลกระทบต่อการเรียนในอนาคตเลยนะ
แอมมีวิธีอื่นที่ดีกว่าเยอะเราจะช่วยนายเอง
ใช่พวกเราจะอ่านหนังสือไปด้วยกันจะได้ไม่ต้องพึ่งยาพวกนั้นไง
นายไม่ต้องทำแบบนี้หรอกแอมเรามีคุณค่าในตัวเองนายอย่าให้สิ่งของพวกนี้มาทำลายอนาคตนายเลยนะ
ขอโทษนะทุกคน เราแค่อยากให้ทุกคนเรียนเก่งอะ
ไม่เป็นไรเพื่อนพวกเราจะผ่านไปด้วยกัน
ทุกคนกินข้าวกันเถอะจะได้มีแรงมีพลังงานมาเรียนในช่วงบ่ายกันเนาะ
ไปกันเลยไปไปไป
ข้าวแล้วเนี่ย
เรียนรู้ด้วยพลังใจไม่ใช่พลังยา ด้วยความปรารถนาดีจากโรงเรียนหินฝนวิทยาคม